สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ เราเจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปที่สองนะคะ เรื่องการพิจารณาคุณค่าวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ โดยคุณครูเบญจลักษณ์ไสยแพทย์ คลิปที่แล้วนะคะ เราเรียนการพิจารณาคุณค่าวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ เราพิจารณาคุณค่าทางด้านอะไรบ้าง มีด้านเนื้อหา ด้านแนวคิด ด้านสังคมนะคะ ด้านวรรณศิลป์ การใช้ภาพพจน์ มีอะไรบ้าง มีอุปมา อุปลักษณ์ บุคคลวัตร อติพจน์ สัทพจน์นะคะ เราเรียนไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ส่วนคลิปนี้เราจะมาต่อนะคะ การเล่นคำนะคะ การเล่นคำก็จะมีการซ้ำคำและการ คำใช้คำหลากความหมายนะคะ เรามาดูชนิดแรกนะคะ การซ้ำคำ การซ้ำคำซ้ำคำว่าซ้ำคำว่าซ้ำก็คือ เหมือนเหมือนกันใช่ไหมคะคำว่าการซ้ำคำเป็นกลวิธีที่ใช้คำคำเดียวกันซ้ำซ้ำกัน เป็นคำประพันธ์ในบทเพื่อเพิ่มน้ำหนักเน้นความหมายของคำนั้น ซึ่งจะมีความหมายเหมือนกันทุกคำ ดังตัวอย่างนะคะ นักเรียนนักเรียนจะเห็นคำว่าห้ามนะคะคำว่าห้าม ห้ามเพลิงไว้ อย่าให้มีควัน ห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องไส ห้ามอายุให้หันคืนเล่า ห้ามดังนี้ไว้ได้จึงห้ามนินทา นะคะ การซ้ำคำคือซ้ำคำว่าห้ามนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ทุกบาทนะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ สุดสายนายนาที่แม่จะตามไปเล็งแล สุดโสดแล้วที่แม่จะซับซาบฟังสำเนียง สุดสุรเสียงที่แม่จะร่ำเรียกพิไรร้อง สุดฝีเท้าที่แม่จะเยื้องย่องยกย่างลงเหยียบดิน เป็นสุดสิ้นสุดปัญญาสุดหาสุดค้นเห็นสุดคิด นะคะ นักเรียนจะสังเกตตัวหนังสือสีแดงคำว่าสุดสุดสุดใช่ไหมคะ อันนี้คือการซ้ำคำ ต่อไปการใช้คำหลากความหมาย คำว่าหลากความหมายก็คือการใช้คำเหมือนกัน แต่สื่อความหมายไม่เหมือนกัน เช่นนะคะ ทั้งจากที่จากคลองเป็นสองข้อ ยังจากกอนั้นก็ขึ้นในคลองขวาง โอ้ว่าจากช่างมารั่วประจวบทาง ทั้งจากบางจากไปใจระบม นักเรียนสังเกตนะคะ คำว่าจากในคำที่หนึ่ง สอง ห้า หก จะแปลว่าออกพ้นไป ส่วนคำว่าจากคำที่สามและคำที่สี่นั้นจะแปลว่าชื่อปลาชื่อปาล์มชนิดหนึ่ง ขึ้นเป็นกออยู่ตามป่าเลนหรือริมฝั่งน้ำกร่อยตื้นๆนะคะ ใช้คำว่าจากเหมือนกันเลยแต่ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปการเล่นเสียงนะคะ การเล่นเสียงจะมีทั้งการเล่นเสียงพยัญชนะ การเล่นเสียงสัมผัสสระ และการเล่นเสียงวรรณยุกต์นะคะ การเล่นเสียง สัมผัสพยัญชนะ สัมผัสสระ และเสียงวรรณยุกต์ เพื่อให้เกิดความไพเราะและก็แสดงความสามารถของกวีนะคะ เช่น แจ้วแจ้วจักจันจ้าจับใจ ริงริงเรื่อยเรียไร ร่ำร้อง แซงแซวส่งเสียงใสซาบโสด แหนงนิ่งนึกนุดน้อง นิ่มเนื้อนวลนาง นะคะ เรามาดูทีละตัวอย่างนะคะ ดูการเล่นเสียง นะคะ เล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะ เช่น แนวโน้นก็แก้วเกิด พิกุลแกมกับกาหลง นักเรียนสังเกตตัวหนังสือสีแดงนะคะ ก็แก้วเกตใช่ไหมคะ พยัญชนะกอไก่หมดเลย กุลแกมกับกานะคะ ก็พยัญชนะกอไก่เช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าการเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะนะคะ ต่อไปการเล่นเสียงสัมผัสสระ คือการใช้สัมผัสสระหลายพยางค์ติดกัน เช่น เจ้าเคยเคียงเรียงหมอนนอนแนบข้างทุกราตรี นักเรียนสังเกตนะคะ โยงเส้นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เคียงกับเรียงสระเอียเหมือนกันใช่ไหมคะ หมอนกับนอนก็สระอใช่ไหมคะ แบบนี้เขาเรียกว่าเล่นเสียงสัมผัสสระนะคะ ส่วนด้านล่าง ข้อควายวัวรัวเกราะเปาะเปาะเพียง รู้ว่าเสียงเกราะแว่วแผ่วแผ่วเอ่ย คำว่าวัว รัว คือสระอัวใช่ไหมคะ เกราะเปาะเปาะก็สระออกนะคะ คำว่าแว่วคำว่าแผ่วก็สระแอ นะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าการเล่นเสียงสัมผัสสระ ต่อไปการเล่นเสียงวรรณยุกต์คือการใช้คำที่เสียงที่มีเสียงวรรณยุกต์ต่างกัน เพื่อให้เกิดความไพเราะหรือเน้นความ เช่น กลองทองตีครุ่มครึ้มเดินเรียง ท้าตะเติงเติงเสียงครุ่มครื้น เสียงปี่รี่เรื่อยเพียง การะเวก แตรนแตรนแตรฝรั่งขึ้น วูวูเสียงสัง นักเรียนสังเกตตัวหนังสือสีฟ้าๆนะคะ แตรนแตรนนะคะ เสียงวรรณยุกต์อะไรคะ มีไม้เอกกับไม้โทใช่ไหมคะ อูวูก็เอกโทเหมือนกันนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าการเล่นเสียงวรรณยุกต์นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูนะคะก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยไปลองนะคะลองดูในเนื้อหาในหนังสือวรรณคดีวรรณคดีวิจักรของนักเรียนชั้นม สาม นะคะว่าในวรรณคดีเรื่องที่นักเรียนอ่านเนี่ยมีตอนใดบ้างที่มีการเล่นคำนะคะแล้วก็ที่มีการเล่นเสียงนะคะอันนี้ฝากเป็นการบ้านให้เด็กๆนะคะ ไปลอง ศึกษาดูนะคะเพิ่มเติมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะคะนักเรียนก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ